สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงแจ้วแจ้วจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโพนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามในช่อง ลำลำเขมรไกลบ้านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่แวะ เข้ามาฟังนะคะที่ผ่านมา แล้วก็เข้ามาฟังมารับชมกันนะคะ ก็นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปลงในช่องวิดีโอของตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ทำงานหนักมากเลยค่ะ เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้ว คนงานประจำที่ช่างเดินเครื่องจักรประจำเขาก็หยุดพักร้อนกันนะคะ เปลี่ยนกันพักร้อนค่ะ คนละ สามสี่ อาทิตย์นะคะ เราเป็นกลุ่มแรกที่พักร้อน กลุ่มแรกก็ผ่านไปแล้ว ทีนี้กลุ่ม กลุ่มสองเขาไปพักร้อน เราก็เลยเป็นผู้ช่วย คนเดินเครื่องประจำนะคะ เครื่อง เครื่องจักรแพ็คสินค้าจะมี คนเดินเครื่องประจำสอง สองคนนะคะ พอคนหนึ่งไปเที่ยวเหลือแค่คนเดียวเราก็เป็นตัวเสริม ช่วยคุมเครื่องจักร แพ็คสินค้า ในช่วงที่ ช่างเครื่องไปเที่ยวพักหน้าร้อนนะคะ แล้ว สามสี่อาทิตย์ที่ช่วยเขานะคะ คืองานปกติเราก็เหนื่อยแล้วนะคะ เราก็เหนื่อยเหนื่อย มากและทำงานหนักเหนื่อยมาก พอเป็นผู้ช่วย เดินเครื่องจักรเราต้องเหนื่อยอีกห้าหกเท่านะคะ แบบว่างานอะ ล้นมือแล้วก็ คนงานใหม่ที่เป็นคนงานเสริมช่วงหน้าร้อนเขาก็ ไม่ได้ทำงานร่วมกับเรา คือว่าแค่เป็นคนงานเสริมสี่ห้าอาทิตย์ แล้วบางคนก็แปดอาทิตย์เขาก็มาช่วยเสริม เขาก็ไม่ได้ทำงาน คล่องแคล่วหรือ หรือ ทำงานเข้าขากันเหมือนที่เราอยู่ทำงาน กับเพื่อนๆที่เป็นคนงานประจำด้วยกันนะคะ ขอใส่แว่นก่อนนะคะ รู้สึกไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็นหน้าตัวเอง พอเราเป็นคน ช่วยเดินเครื่องคุมเครื่องทำทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ ช่วยช่วยคนเดินเครื่องประจำทำทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะคะ แต่เพราะเป็น หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ก็ เราก็ทำงานเข้าเข้าขาได้กับทุกคนไม่ว่าคนงานเก่าคนงานใหม่นะคะ เราใช้ใจทำอย่างเดียวทุ่มเท แล้วก็ทำหน้าที่รับผิดชอบช่วยเหลือทุกคนเท่าที่เราจะทำได้นะคะ คือทำงานโรงงานไก่นี่คือ <laughs> โหดที่สุดแล้ว <laughs> ตั้งแต่เกิดมานะคะ ตั้งแต่ตัวเล็กๆทำงานก่อสร้างรับจ้างทำไร่ไถนามาเนี่ยพอมาอายุ จะห้าสิบแล้วก็มาเจอโรงงานไก่คือโหดมากเลยค่ะ แล้วช่วงที่เป็น ผู้ช่วยคุมเครื่องจักรเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเข็นถังไก่ เก็บขยะทำขยะแพ็คของดูเครื่องเข็นถังไก่นี่คือโหดที่สุดนะคะถังหนึ่งคือเป็นถังสแตนเลสใหญ่มากเลยนะคะน้ำหนักประมาณสี่สิบกิโลถังสแตนเลสแล้วบรรจุไก่เข้าไปอีกไก่ที่เขาแยกชิ้นนะคะเป็นอกเป็นขาเป็นน่อง ใหญ่เป็นสะโพก แล้ว ทุกอย่างค่ะถังหนึ่งนะสองร้อยกิโลไม่ต่ำกว่า ร้อยแปดเก้าสิบกิโลบวกไปอีกถังสแตนเลสสี่สิบกิโลนะคะ บางวันต้องเข็น สามสี่สิบถังนะคะคูณเข้าไปค่ะ เยอะมากเลยสิบถังก็ตีไปได้เลย เกือบ สองพัน กิโลแล้วเราเข็น สามสี่สิบ ถังนะคะวันหนึ่งห้าหกพันกิโลนะคะเข็นนะ ถ้าเจอวันไหนงานเยอะออเดอร์เยอะๆแล้วหนักจริงๆอย่างน้อยๆก็ต้อง สองสามพัน กิโลนี่เราต้องรับหน้าที่เข็นแล้วก็ เอ่อเปลี่ยนกันกับคนคุมเครื่องประจำนะคะ คือเหนื่อยล้ามากเลยก็เลยไม่ได้มาทำคลิปลงในช่องวิดีโอของตัวเองสักทีนะคะ ทำคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ของตัวเองสักทีเหนื่อยสาหัสสากรรจ์เลยนะคะ ร่างกายเนี่ยกลับมาถึงบ้านกลับมาจากที่ทำงานถึงบ้านคือ เหมือนตายเลยค่ะตอนทำงานเราก็ต้องทำทำทำไปค่ะรับหน้า รับผิดชอบหน้าที่ของเราไปค่ะเหนื่อยยังไงเมื่อยยังไงล้ายังไงก็ต้องทนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง อัปเดตเรื่องฉีดวัคซีนค่ะไฟเซอร์เข็มที่สองนะคะ เข็มแรกก็ผ่านไปเมื่อ เมื่อเดือนมิถุนาหรือเปล่าคะจำไม่ได้แล้วแต่ทำคลิปลงไว้อยู่นะคะเข็มแรกนี่คือ หลังฉีดนี่คือ สาหัสสากรรจ์นะคะปวดหัวนอน นอนแบบว่า แบบว่านอกไปหนึ่งวันนะคะเดี๋ยว จะไปหาหลักฐานการฉีดวัคซีนเมื่อวานก่อนค่ะ รู้สึกว่าได้การ์ดมานะคะ ได้การ์ดมาเมื่อวานแล้วก็ มีใบที่นัดฉีดด้วยนะคะที่คุณหมอให้มานะคะ ตอนไปฉีดเนี่ยนะคะคือนั่งดูแบบว่าคนรอแต่คน คนไม่เยอะนะคะทาง Sweden เขาจะจัด จัดคิวจัดระบบระเบียบให้เวลาไปแบบคนไม่เยอะค่ะก็ไม่มีการ นั่งรอนะคะ ส่วนตัวได้นัดไป สิบแปดนาฬิกาห้านาทีของเวลา Sweden แล้วอาทิตย์นี้เราเข้างานกะบ่ายนะคะเข้างานบ่ายสองสามสิบแล้วเราได้เวลา ได้เวลาไปฉีด สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เราก็ เริ่มงานบ่ายสองสามสิบเสร็จก็เราห้าโมงเย็นเราก็ ปั๊มบัตรออกไปฉีดยานะคะ พอไปถึงเราไปถึงห้าโมงสี่สิบห้าเขาก็ ฉีดให้เราเลยค่ะเราไป ก่อนเวลาหมอก็ เรา ให้หลักฐานเขาใบขับขี่เราแสดงตัวตนของเราเสร็จก็ยื่นใบ ที่หมอนัดเสร็จเราไปก่อนเวลาเขาก็ไม่ว่าถ้าว่างหมอว่างปุ๊บก็จับฉีดจับฉีดเลยนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตอาการเรื่องการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองของเรานะคะเนี่ยค่ะ แผลที่ฉีดนะคะ พอฉีดเสร็จ เนี่ยเข็มที่สองแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์พอฉีดเสร็จปุ๊บเราก็ นั่งรอที่ หอประชุมนั้นนะคะที่เขาจัดสถานที่ไว้ให้เราแล้วก็ นั่งรอดูอาการเรา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ปวดหัวไม่คลื่นไส้หรือ ไม่มีอาการ ผลข้างเคียงจากวัคซีนเราก็กลับบ้านได้ทันทีนะคะ ส่วนตัวฉีดเสร็จก็ ตอนนั่งฉีดก็แจ้งคุณหมอนะคะว่าเข็มแรกนะ เข็มแรกเรามีอาการ หลังฉีดยาคือปวดแขนมากหนึ่งวันแล้วก็ มีอาการปวดหัวหนึ่งวันค่ะแบบลุกไม่ขึ้นเลยนะคะเข็มแรกตอน ฉีดเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะเข็มเข็มแรกวัคซีนไฟเซอร์นะคะ แต่ช่วงนั้นเราโชคดีที่ว่าเราเป็น ช่วงหยุดพักหน้าร้อนเราก็เลย รอดตัวไปค่ะถึงจะปวดหัวไม่สบายแล้วก็ได้พักผ่อนนะคะแต่เข็มที่สองฉีดเมื่อวานเนี่ยค่ะ วันที่สิบสิงหานะคะได้เวลาฉีด สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะคะ ใบนัดจากคุณหมอนะคะอาจจะกลับด้านนะคะเพราะกล้อง กล้องหน้านะคะ ก็เนี่ยค่ะที่ Sweden เขาจะมี ระบบ จัดการที่ว่าเราสามารถเลือกเวลาได้นะคะเราลงลงชื่อเองนะคะลงชื่อในมือถือเองเข้าไปเว็บไซต์แล้วก็จองเวลา ฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ อาจจะมี โอกาสดีกว่าพวกเราชาวไทยทางเมืองไทยเพราะว่าประชากรที่บ้านเราเยอะวัคซีนก็ได้ไม่ทั่วถึงนะคะเพราะว่าจำนวนวัคซีนอาจจะมีน้อยแต่ทาง Sweden ทางยุโรปเขาก็ มีวัคซีนเยอะแล้วก็ประชากรเขาน้อยระบบจัดการ จัดสรรเวลาของคุณหมอของบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นระบบระเบียบนะคะ เราก็อยู่หมู่บ้านเล็กๆจังหวัดเล็กๆเราก็ได้วัคซีนไปค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะ อยากรับหรืออยากฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิดนะคะเพื่อนที่ทำงานหลายคนเขาก็เลือกที่ไม่ฉีดนะคะทั้งผัวทั้งเมียแต่เรา ที่เราต้องฉีดเพราะว่าแฟน แฟนแกมีอายุแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวใจด้วยก็เลย แกฉีดของ ก่อนสองเข็มนะคะแต่ของแฟนนี่ น่าจะได้วัคซีนตัวที่ชื่อ เอสตราเซเนกานะคะของแฟนนะคะ ของแฟนก็ฉีดไปแล้วสองเข็มนะคะแต่ว่าวัคซีนเอสตราเซเนกาเนี่ยต้องเพิ่มอีกหนึ่งเข็มนะคะได้ข่าวมาว่าทาง Sweden เนี่ยต้องให้เพิ่มเอสตราเซเนกาอีกเข็มหนึ่งเป็นสามเข็มนะคะแฟนก็บอกว่าแกต้องรับอีกเข็มหนึ่งแต่ของไฟเซอร์เนี่ย ยังมี กฎดีอยู่ค่ะแค่สองเข็มเราก็เจอเข็มที่สองแล้วค่ะคือมันผ่านไปแล้วนะคะ แต่ของแฟนแกต้องไปรับอีกอีกเข็มหนึ่งนะคะแกได้วัคซีน คนละตัวกับเรานะคะ ของเราก็ฉีดไฟเซอร์นะคะของแฟนเอสตราเซเนกาประมาณนี้ค่ะ แกอายุมากแล้วเขาก็ฉีดตัวอื่นให้นะคะแต่ส่วนใหญ่เพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็คนในโรงงานที่เราได้พูดคุยกันนะคะก็จะเป็น จะเป็นตัววัคซีนไฟเซอร์ซะส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ไฟเซอร์เกือบทุกคนนะคะคนที่ ที่ต้องการรับวัคซีนนะคะ ก็เมื่อวันเข้างานบ่ายสองครึ่งนะคะแล้วก็ห้า ห้า ห้าโมงเย็น เราก็ ปั๊มบัตรออกไปขับรถไปสามสิบนาทีไปที่ศูนย์ที่สถานที่ที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ พอฉีดเสร็จเรานั่งรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็กลับเข้ามาทำงานคืนนะคะ แล้วเราก็ดูผลข้างเคียงแล้วก็มีอาการปวดไหล่นะคะเพราะว่าทำงานเราต้องยกของ เก็บ เก็บกล่อง สินค้าเข้าบักเข้าบักบักขอโทษค่ะบักบักภาษาสวีดิชนะคะเหมือนเหมือนลังแบบนี้ค่ะลังพลาสติก แล้วเราก็เก็บเข้าเก็บเข้าคือต้องใช้มือตลอดเวลานะคะใช้มือตลอดทุกวินาทีทุกนาทีก็ได้นะคะ แต่เราก็ปวด รู้สึกเข็มที่สองก็โชคดีหน่อยนะคะที่ว่า เออตอนนี้ก็รู้สึกหน่วงๆแต่ช่วงช่วงไหล่ตรงนี้นะคะ รู้สึกหน่วงๆแต่ช่วงไหล่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนฉีดมามาใหม่ๆของเมื่อวานก็ฉีดปวดเงี้ยก็จะลงชาถึงมือเราเลยนะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะเราต้องต้องทำงานเลยนะคะหลังจากเรารับวัคซีนมาแต่เมื่อคืนก็ปวดระบมนิดนึงนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าปวดในช่วงนี้ค่ะ แต่ยังไงก็ต้องไปทำงานแต่ถ้ายกเงี้ยก็ไม่ได้นะคะยกแขนให้สูงกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะ ยกไม่ได้เพราะยังปวดหน่วงช่วงนี้อยู่แต่ยังไงก็ต้องทำงานนะคะเพราะว่าคนงานมีน้อยค่ะแล้วก็คนงานประจำก็ไม่ได้อยู่ ด้วยช่วงนี้ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของคนงานประจำแล้วนะคะที่จะหมด หมดเวลาพักหน้าร้อนประจำปีนะคะแล้วอาทิตย์หน้าคนงานประจำก็ต้องมาทำงานกันทุกๆคนแล้วนะคะคนงานเป็นร้อยๆคน ก็ต้องกลับมานะคะมีสองกลุ่มเปลี่ยนกันพัก พักผ่อนนะช่วง ฤดูร้อนกันนะคะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่จะได้ทำงานกับคนงานเสริมนะคะ นั่นเลยค่ะ ก็วิถีชีวิต เราคน ต่างแดนใน Sweden นะคะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่อง การรับวัคซีน ต้านไวรัสโควิดในเขตยุโรปของประเทศ Sweden นะคะ เราก็ มาอัปเดตอาการนะคะว่าเข็มที่สองนี่ก็ไม่ค่อยมีอาการไม่มีอาการปวดหัวอะไรเลยนะคะ เพราะว่า ส่วนตัวนี้ระวังตัวรู้ว่าเข็มแรกมีผลกระทบมาก เพราะเราเจอแบบ ปวดทั้งเนื้อทั้งไม่ไม่ปวดไม่ถึงขั้นปวดเนื้อปวดตัวมากปวดแขนที่ฉีดมาแล้วก็ปวดหัวนอนติดเตียงอยู่ วันหนึ่งเลยนะคะกิน มีแค่น้ำกินแล้วก็มีองุ่นข้างๆตัวเนี่ยกินแล้วอาหารนี่คืออดเลยนะคะวัน ครั้งที่รับมาเข็มแรกนะคะ เข็มสองคือว่า เรารู้ตัวก่อนว่าได้วันที่อะไรเราได้วันที่สิบสิงหานะคะ ได้วันที่สิบสิงหาทีนี้ คืนวันที่เก้าเลิกงานมาถึงบ้านเที่ยงคืนนะคะเข้ากะดึกวันที่เก้าเราก็เลยกินยาไทลินอลหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วเรารู้ตัวว่าฉีดวันที่สิบเรากินดักตอนวันที่เก้า พอวันที่สิบเราไปฉีด แล้วก็ต้องกลับเข้าโรงงานทำงานเราก็กินยาอีกหนึ่งเม็ดไทลินอลอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ทำงานรอดจนถึงห้าทุ่มก็เลิกงาน พอกลับมาถึงบ้านเราก็กินยาก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดนะคะรู้สึกว่า เข็มที่สองก็ ก็วันนี้ก็ต้องไปทำงานก็น่าจะรอดนะคะเพราะว่าไม่ไม่มีอาการปวดหัวเวียนหัวก็ถือว่าโชคดี แต่มีอาการคลื่นไส้เมื่อวานนิดหนึ่งเพราะเราทำงานต้องหมุนตัวหมุนตัวทุกทุกนาทีทุกวินาทีก็เลย รู้สึกว่าคลื่นไส้นิดหนึ่งแต่ก็รอดมาได้นะกินของเปรี้ยวๆไปกินแอปเปิ้ล ที่พี่ๆเขาเอาไปให้แล้วก็มีองุ่น ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะวัคซีนเข็มที่สองคือวัคซีนไฟเซอร์ วันนี้ก็ต้องไปทำงานก็หวังว่าจะผ่านไปได้นะคะเพราะว่า เราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่เราไปนะคะคนงานประจำก็ไม่อยู่ต้องช่วย ทำงานให้ได้เยอะที่สุดนะ ก็คิดถึงโรงงานเลยค่ะเราทำงานเอาเงินเดือนเขานะคะ เราก็ทึกคิดถึงผลประโยชน์โรงงานด้วย เพราะว่าเราลองลองลงลางานแล้วเขาก็ไม่อนุมัติให้เราลางานนะคะ ก็จำเป็นต้องไปทำงานทั้ง ฉีดวัคซีนนะคะแต่วันนี้ก็มีพี่คนไทยนะคะพี่ลีก็จะไปรับวัคซีนช่วงเช้านะคะ ก็วัคซีนไฟเซอร์เหมือนกันพี่เขาก็ได้เข็มที่สองเหมือนกันเราก็ รอฟังรอพูดคุยกับพี่เขาว่าพี่เขาจะมีอาการเป็นยังไงนะคะแต่เข็มแรกพี่เขาไม่มีอาการอะไรเลยนะคะเขาแข็งแรงมาก อาจจะสวนทางกันก็ได้นะคะ เพราะเข็มแรกฉีดวัคซีนไฟเซอร์เราก็ฉีดวันที่ยี่สิบสองพี่เขาฉีดวันที่ยี่สิบสามมิถุนาเรามีอาการหนักนอนติดเตียงหนึ่งวันแต่พี่เขาไม่มีอาการเลย ก็เลยคอยดูวันนี้ว่าพี่เขาจะมีอาการอะไรไหมวะ เพราะว่า บางทีนะส่วนตัวคิดว่าเข็มแรกเรามีอาการหนักแล้วคือปวดหัว เอ่อเวียนหัวแล้วนอนติดเตียงหนึ่งวันแต่เข็มสองเรารู้สึกว่าเราไม่เวียนหัวปวดหัวอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินยาดักไว้หรือไม่ก็ เราได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วก็ ภูมิต้านทานหรือฮอร์โมนในร่างกายปรับสภาพได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะคอยฟังข่าวพี่เขานะคะเดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวจะถามพี่เขาว่าเขาพี่เขามีอาการอะไรหรือเปล่า แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะเข็มที่สองก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้วทีนี้หลังจากรับวัคซีนมานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้การ์ดแบบนี้มานะคะ การ์ดที่เป็น ยืนยันว่าเราได้ผ่านการฉีดวัคซีน ต้านโควิดไฟเซอร์แล้วนะคะเนี่ยค่ะเราได้รับการ์ดแบบนี้มานะคะ ข้างหลังก็จะมีวันที่วันอะไรให้เราแค่เขาแค่ยื่นมาให้เราแบบนี้นะคะแต่ แค่เป็นตัวอย่างการ์ดเฉยๆเราสามารถ หนึ่งอาทิตย์ให้หลังเราต้องเข้าเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์การฉีดวัคซีน ต้านไวรัสโควิดเราก็ไปขอ ไปขอเขาเรียกอะไรอะ ใบการันตีอะค่ะที่จากจากเว็บไซต์ที่เราเข้าไปขอว่ายืนยันตัวตนว่าเราเราได้ผ่านการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิดไปแล้วนะคะสองเข็ม เราถ้าเราขอไปเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาทางมือถือค่ะข้อมูลจะอยู่ทางมือถือเรานะคะ เราเดินทางไปไหนเราก็ต้องไม่ต้องพกบัตรพกการ์ดแบบนี้นะคะ เราจะมีอยู่ในมือถือว่าเออประวัติเรา ได้ผ่านการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิดได้แล้วค่ะ ส่วนตัวถ้าอยู่คนเดียวก็ยังนึกเลยนะคะว่าไม่อยากฉีด ไม่อยากฉีดนะคะ วัคซีนนะคะเพราะว่า เป็นคนกลัวเข็มแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากฉีด ไม่รู้ แต่พอดีอยู่กับแฟนแฟนรับวัคซีนไปแล้วแกมี แกมี เรื่องสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงสภาพหัวใจอะไรของแกนะคะแกฉีดมาแล้วเราก็ต้องฉีดแล้วก็เราไปไหนต้องระวังตัวถ้าเราติดไวรัสโควิดขึ้นมาเราก็เข้าบ้านมาเดี๋ยวจะ ลามหรือระบาดไปถึงแกนะคะพอแกฉีดเสร็จเราก็ต้องจำใจต้องฉีด แล้วมารู้ทีหลังว่าการฉีดก็ดีไปเพราะเราเป็นชาวต่างชาติยังไงเราก็ต้องเดินทางกลับไทยหรือ ไปเที่ยวประเทศอื่นๆแถวยุโรปถ้าเรา มีประวัติการฉีดวัคซีนไวรัสโควิด แล้วเราก็สามารถไปประเทศไหนก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ดีหรือได้เดินทางง่ายหน่อยนะคะ ถึงจะฉีด วัคซีนไวรัสโควิดต้านไวรัสโควิดครบสองเข็มแล้วค่ะถ้าเราจะเดินทางไปยุโรปหรือแถวไหนเราก็ต้องตรวจอีกค่ะ ต้องตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดในร่างกายเราต้องไปตรวจไปจ้างเขาตรวจอีกนะคะ ขอใบการันตีอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนั้นณเวลานั้นๆเราไม่ได้มีเชื้อ ไวรัสโควิดในร่างกายนะคะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะมันก็มีขั้นตอนอีกเยอะๆไปอีกหลายขั้นตอนนะคะไม่ใช่ว่าฉีดไวรัส ฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิดแล้ว คุณจะสามารถเดินทางไปไหนได้ง่ายๆโดยที่ไม่มีใบตรวจสุขภาพร่างกายอีกนะคะไม่ใช่นะคะ แล้วอีกอย่างแฟนก็พูดเน้นบ่อยๆไปฉีดเถอะไปฉีดเถอะยังไงอย่างน้อยถ้าเกิด เราโชคไม่ดีหรืออะไรไม่ดีหรือติดมามันก็อาจจะให้ มีอาการ น้อยลงนะคะไม่มีผลกระทบมากมาย ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเข็มที่สองนะคะ ก็มาลุ้นอีกวันนี้นะคะที่ว่าต้องไปทำงานหนักแล้วก็ ว่าร่างกายเราจะต้านไหวนะไหมคะว่าแขนเราจะปวดมากมายไหม ก็ถ้าแขนปวดนี่อาจจะทนได้ นะคะช่วงทำงานแต่ว่าถ้าเกิดมีอาการคลื่นไส้หรือว่า ปวดหัวนี่ก็ ไม่น่าจะรอดนะคะ ก็วันนี้มาอัปเดตเรื่องการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิดชื่อไฟเซอร์ให้ฟังนะคะส่วนตัวก็รับมาแล้วค่ะสองเข็ม ก็หน่วงหน่วง หน่วงหน่วงที่ แขนเนี่ยค่ะแค่นี้นะคะที่รู้สึกตอนนี้ก็ปวดแค่นี้จริงๆค่ะ ไม่มีอาการ ปวดหัวเวียนหัวนะคะ ก็ยังไงก็ เข้าใจนะคะว่าทางเมืองไทยก็ได้รับวัคซีนกันยากก็ว่าวัคซีนมีน้อยจำนวนวัคซีนเรามีน้อยแล้วประชากรเรามีเยอะและระบบ จัดการการทำงานของเราก็ไม่ได้สะดวก หรือว่าละเอียดหรือว่ารอบคอบเหมือน เหมือนทางยุโรปเสมอไปนะคะยุโรปเขาประชากรน้อยนะคะแล้วก็วัคซีนเขาเยอะเขาจัดสรรปันส่วนเรื่องการทำงานเป็นระบบระเบียบที่แน่ชัดนะคะ เราก็ถือว่าโชคดีไปว่าเราได้ ได้รับวัคซีน ไปนะคะ ก็ตอนลูกชายไปรับวัคซีนเหมือนกัน น่าจะเป็นเอสตราเซเนกาหรือเปล่าคะที่ว่าทางบุรีรัมย์จัดให้ เข้าคิวนะคะเห็นลูกบอกว่า วันหนึ่งตอนนั้นที่ไปรับกันคิวตั้งห้าพัน ห้าพัน คนต่อวันนะคะลูกชายได้คิวที่สามพัน สามพันกว่า สามพันสี่ร้อย หรือ สามพันเจ็ดร้อย ค่ะไปนั่งรอทั้งวันเลยก็คิดถึงก็สงสารลูกนะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าระบบระเบียบการทำงานทาง บ้านเราเป็นแบบนั้นนะคะ คนอื่นนั่งรอได้เราก็ต้องนั่งรอได้ขอแค่ว่ามีโอกาสได้ไปรับวัคซีนแค่นั้นเองนะคะ ก็มาลุ้นเข็มที่สองไปของลูกชายกับลูกสะใภ้นะคะเขาก็รับเข็มแรกกันไปแล้วนะคะ พี่สาวก็รับไปแล้วค่ะแต่น้องชายไม่เลือกนะน้องชายเลือกไม่รับวัคซีนนะคะ <laughs> มีโอกาสเลยไงเขาก็ไม่รับนะคะ เขาก็คงคิดไปอีกทางหนึ่งว่าถ้าถึงได้รับวัคซีนมาถ้าเราไม่ ป้องกันตัวเองเราไม่ระมัดระวังตัวเองไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง มันก็ยากค่ะที่วัคซีนตัวไหนจะ ช่วยเหลือเราได้ค่ะทุกวันนี้อยู่ Sweden ถึงประชากรน้อยไม่ได้พบปะผู้คนมากมายนะคะ ส่วนตัวออกไปไหนนี่จะมีแมส ปิดปากปิดจมูกตลอดนะคะแม้กระทั่งขอให้ออกไปขึ้นรถเสร็จลงจากรถก็ต้องปิดตลอดถึงเข้าโรงงานเลยนะคะที่ทำงานก็จะมี ทุกคนก็ใช้แมสมาสองปีปกติที่ไม่เคยใช้นะคะเข้าสองปีแล้ว ที่ทำงานต้องปิดปากปิดจมูกกันนะคะ นั่นแหละค่ะน้องชายเขาก็ไม่ไม่รับวัคซีนนะคะรอดูต่อไปว่าเขา ถ้ามีโอกาสหรือว่าง่ายรับวัคซีนง่ายกว่านี้เขาจะตัดสินใจไปรับหรือเปล่านะคะ น้องชายก็อยู่ที่เมืองไทยเราที่บุรีรัมย์นะคะตอนนี้เขายังไม่รับวัคซีนนะคะ ลูกชายลูกสะใภ้กับพี่สาวก็รับวัคซีนไปแล้วค่ะถึงจะรอคิวนานหน่อยเขาก็ นั่งนั่งจนได้รับวัคซีนกันผ่านเข็มแรกไปแล้วนะคะ ยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ก็คิดถึงเมืองไทยก็ไม่ได้กลับเมืองไทยเราเลยไม่กลับประเทศไทยเราเลยนะคะ ถ้าข่าวไวรัสโควิดไม่หมดไปก็คงไม่ได้กลับนะคะก็จะรอลุ้นว่าอีกกี่ปีนะคะ ไวรัสโควิดจะหมดสลายไปจากโลกเรานะคะจะได้ เดินทางกลับประเทศเราได้หรือเดินทางไปไหนตอนไหนได้สะดวกสบายเหมือนปีก่อนๆนะคะ เครื่องบินก็ยังไม่มีบินนะคะ <laughs> ปกติก็กลับบ้านเราก็จะใช้บริการและเดินทางร่วมกับสายการบินไทยนะคะตอนนี้รู้สึกไม่มีข่าวคราวอะไรเลยนะคะ ก็ต้องอดทนอยู่กันต่อไปนะคะที่ Sweden ต่อไปค่ะเมื่อไหร่ได้กลับประเทศไทยเราก็เมื่อนั้นแล้วค่ะบอกไม่ได้กำหนดไม่ได้เลยนะคะชีวิตคนเรา ก็ต้องมาลุ้นวันต่อวันค่ะชีวิต ทุกๆวันนี้นะคะการใช้ชีวิตเราคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะคะต้องใช้ชีวิตให้ผ่านวันต่อวันนะคะ ยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกๆท่าน ผ่านพ้นไวรัสร้ายโควิดไปให้ได้นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีแรงกายแรงใจต่อสู้ ชีวิตไปในแต่ละวันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ อาจจะเป็นคำง่ายๆที่ว่าสู้ๆแต่มันทำใจ สู้ยากนะคะ คนไกลบ้านก็สู้เหมือนกันค่ะสู้แบบโดดเดี่ยวเลยนะคะเหนื่อยล้ายังไง งานหนักแค่ไหนก็ต้อง สู้ด้วยตัวเองให้กำลังใจตัวเองค่ะ เพราะว่ามันคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะการให้กำลังใจตัวเองมากค่ะ ตอนนี้ วิถีชีวิตทุกคนลำบากทุกคนไม่ว่าเศรษฐกิจการทำงานหาเงินหาทองทางเมืองไทยเรานะคะ ทาง Sweden ก็ลำบากเหมือนกันนะคะแต่ว่า กำลังใจตัวเดียวเลยนะคะกำลังใจตัวเดียวจริงๆที่ ทำให้เราผ่านชีวิตไปได้ทุกๆวันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะยังไงก็มาพบมาพูดคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะไปทำกับข้าวแล้วค่ะ ไปทำกับข้าวแล้วขอดูเวลาก่อน ไปทำกับข้าวแล้วตอนนี้สิบ สิบโมงห้าสิบหกแล้วนะคะเวลาในประเทศ Sweden นะคะ แล้วบ่ายโมงก็ต้องบ่ายโมงสี่สิบต้องขับรถออกจากบ้านแล้วค่ะ ขับรถออกจากบ้านแล้วไปทำงานไปสู้ชีวิตต่อไปนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีครั้งค่ะ